สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ภาก็มาทำคลิป นั่งรอลูกอีกแล้วนะคะก็มาทำคลิปไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ภาไลฟ์สดสองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ <coughs> แล้วก็มา ทำคลิปต่ออีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า พยายามนะคะพี่ภาพยายามภายใน แปดเก้า วันเนี่ย พี่ภาต้อง จะลองดูนะคะลองดูลองดูสักตั้งหนึ่งว่าพี่ภาจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คงจะก็เสียดายนิดๆนะคะว่าเออเรามา เฉียดฉิวขนาดนี้นะคะแล้วยังทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าพี่ภาเพิ่งจะได้เอ่อ ได้ไลฟ์ เพิ่งจะได้ไลฟ์นะคะมันก็เลยเวลามันก็ช้าแล้วก็เกิดอาการกลัววัน ก็วันแรกก็ทำไป แป๊บเดียวนะคะก็ทำไปชั่วโมงเดียว ก็ วันนั้นน้องๆเขาก็บอกว่าพี่ภาต้อง ไลฟ์ให้ได้ตอนนี้ก็หลายๆคนที่ว่าอยู่ใน petition เอ่อเหมือนเหมือนพี่ภานี่นะคะก็พยายามไลฟ์สดกันใหญ่เลยละค่ะบางคนก็มี มี เพื่อนอยู่สองคนก็ยังมีนะคะพี่ภาเข้าไปดูตอนแรกพี่ภาก็เกรงใจว่าถ้าพี่ภาไลฟ์เยอะๆแล้วพี่ภาสงสาร น้องๆที่มานั่งดูพี่ภาอยู่แล้วก็เพื่อนๆที่มานั่งดูพี่ภาอยู่ เอ่อ อะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ พี่ภาก็จะขออนุญาตเพื่อนๆนะคะว่าพี่ภาก็ จะขออนุญาต ไลฟ์นะคะ เอ่อ แบบทีๆนะคะแบบ ลองทำดูถ้าเราไม่ลองแล้วเราก็จะมานั่งเสียดายใช่ไหมคะเพื่อนๆ พี่ภาก็เลยจะมาลองดูค่ะว่า พี่ภาจะทำได้ไหมถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ ใกล้แค่นี้แล้วมัน <laughs> ได้ครึ่งทางเพิ่งจะได้ครึ่งทางเองค่ะมันจะไหวไหมคะมันจะ มันจะได้ไหมก็ ก็ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะพี่ภาก็เลยจะลองดูค่ะว่า พี่ภาจะได้ไหมก็ยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่ต้องมารับฟังพี่ภา <laughs> ค่ะก็มาคุยกันเล่นๆนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีเลยสักนิดค่ะฝนตกทั้งวัน เพื่อนๆเขาฝน ฝนพวกพวกเราที่มาอยู่ต่างประเทศน่ะจะรู้ค่ะฝนตกที่นี่นะคะ มันจะไม่ชุ่มฉ่ำเหมือนบ้านเรานะคะ มันจะหนาวเย็นสำหรับพวกเรานะคะ ยิ่งสำหรับพี่ภาที่ ที่เป็นวัยเข้าสู่เอ่อสวเนี่ย จะพี่ภาจะมาอีกทางหนึ่งน้องสาวพี่ภาเนี่ยเขาจะชิลมากเลยค่ะ หน้าหนาวเขานั่งใส่เสื้อกล้าม ดูโทรทัศน์หน้าตาเฉยพี่ภาเนี่ย หนาวค่ะ เมื่อเช้าที่พี่ภานั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ พี่ภาก็นั่งเอาเอาผ้าห่มมาห่มขาเอาไว้นะคะ เพื่อให้ความอุ่น แล้วพี่ภาก็ เอ่อ เปิด heating ค่ะเพื่อนๆค่ะทำไงได้ล่ะคะ เราขนาดมาอยู่ แต่เมื่อก่อนก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆเพิ่งมาเป็นสามสี่ปีนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เอ่อออกมาคุยกับเพื่อนๆเอ่อเยอะตอนนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆรำคาญพี่ภาหรือค่ะเบื่อพี่ภานะคะ พี่ภาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเอ่อ <laughs> แต่คนที่ทำที่ทำคล้ายๆกันเนี่ยค่ะจะเข้าใจค่ะอ่าตอนแรกพี่ภาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรที่น้องๆเขาก็กระซิบนะคะ น้องๆเขาก็กระซิบมาว่าเอ่อต้องทำอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ พี่ภาก็เลยเอ่อเมื่อน้องๆเขามีกำลังใจช่วยเรามาจนป่านนี้แล้ว แล้วแล้วเราจะไม่สู้ต่อไปเหรอใช่ไหมคะ เราต้องสู้เลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่า ถ้าพี่ภาไม่ทำ <coughs> ไม่ทำอะไรเลยก็เหมือนกับพี่ภา let เพื่อนๆ down นะคะเอ่อ let down let down เหมือนกับ อืม พี่ภา <laughs> พี่ภานึกคำไทยไม่ออก let down เดี๋ยวพี่ภาจะย้อนกลับมาใหม่นะคะคำนี้สำหรับที่เพื่อนๆที่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะ คงจะรู้นะคะ แต่พี่ภา <laughs> ขอโทษจริงๆค่ะบางทีพี่ภาก็แย่จริง ๆ เลยนะคะคำบางทีน่ะมันไม่หลุดออกมา จะใช้อะไรก็ จะพูดอังกฤษก็ไม่ดีไปเลย จะพูดไทยก็ไม่ดีไปเลย ตอนนี้แย่แล้วค่ะเพื่อนๆ บางครั้งไปบ้านเรานะคะ ไปอุทานบางครั้งอุทาน <laughs> ออกเป็นภาษาอังกฤษ บางทีก็คนที่เขามองเขาบอกอืม อะไรอย่างนี้เนาะค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่คนที่มาอยู่ต่างประเทศด้วยกันแล้วจะรู้ว่าบางทีมันมัน มันลืมนะคะมันมันแค่ลืม มันแค่อ่า ลื่นออกไปจากความคิดของเราสมองของเรานิดนึงเท่านั้นเองค่ะ แต่พี่ภาก็ยังสัญญาแล้วก็บอกเพื่อนๆเลยนะคะเพราะพี่ภาน่ะเป็นคนที่รักประเทศไทยมากๆ รักในความเป็นไทยของเรานะคะ แล้วก็รัก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยของเรานะคะ ถึงพี่ภาจะมาอยู่ไกลครึ่งชีวิตหนึ่งของพี่ภามาอยู่ที่อังกฤษ พี่ภาก็ยังรักนะคะ พี่ภายังรักและคิดถึงบ้านเรา แต่ตอนนี้พี่ภาก็ อ่า ญาติผู้ใหญ่พี่ภาไม่เหลือแล้วค่ะ ก็จะมีเหลือน้องสาว น้องสาวแม่อยู่คนหนึ่งก็ยังอยู่ไกลค่ะ อยู่อยู่ที่โคราชนะคะ นอกนั้นพี่ภาก็ไม่เหลือใครแล้วค่ะ ก็นอกนั้นก็มีแต่พวกพี่ๆน้องๆ แต่ส่วนญาติผู้ใหญ่คือ ท่านก็ไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้ากันหมดแล้วค่ะ มาอยู่นานนะคะ มาอยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่อายุสิบยี่สิบห้ายี่สิบหกปีนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวอ้อๆจนเดี๋ยวนี้แอะๆแล้วก็ยัง แล้วก็ยังอยู่ค่ะแต่ แต่แฟนพี่ภาอยากจะกลับแล้วล่ะค่ะ จะกลับไปอยู่เมืองไทย อ่า พี่ภาก็พยายามไปดูบ้านแถวบางสะเลนะคะ อันนั้นก็ไอเดียของคุณสามีอีกแล้วค่ะ อยากไปอยู่แถวนั้น พี่ภาก็อยากไปอยู่บ้าน ไปอยู่บ้านสวน พี่ภาอยากไปอยู่บ้านสวนค่ะ <coughs> พี่ภาชอบปลูกต้นไม้ ตอนนี้พี่ภาก็ทำผักหวานทำ เอ่อปลูกผักหวานปลูก ปลูกเอ่อ อืมอะไรที่เหมือนผักกระถินน่ะสตอขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ <laughs> พี่ภาปลูกปลูกสตอ สตอพันธุ์ข้าว สตอปักใต้นะคะ หลานชายพี่ภาเขาไปปักใต้มาแล้วพี่ภาก็สั่งให้ซื้อมาเลยค่ะ พี่ภาได้ แล้วพี่ภาเห็นว่ามัน ตอนแรกเลยก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ก็หลานชายอีกอีกเนี่ยค่ะเขาแนะนำว่าถ้าจะปลูก ก็เอาของพันธุ์ภาคใต้เลยดีกว่า ก็พี่ภาก็ได้มาแต่อยากได้เพิ่มอีก อยากได้ปลูกเป็นร้อยต้นนะคะ ก็ ขอโทษนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แล้วก็มีมะม่วงมีอะโวคาโด เอ่อ มี สะเดาสะเดาทวายค่ะสะเดาทวายพี่ภาก็มีนะคะ เอ่อปีที่แล้วก็เป็นดอกเยอะไม่มีคนไปเก็บอะค่ะ ก็ แถวบ้านเรามันบ้านใครก็มีนะคะ แต่พี่ภาชอบปลูกค่ะปลูกแล้วก็ถ้าใครไม่มีเดี๋ยวเขามาหาแล้วก็ปลูกไม้ปลูกไผ่ค่ะไผ่ไผ่ตรงแล้วก็ไผ่หวานค่ะ พี่ภาปลูกนะคะ เอ่อ <coughs> พริกไทยพี่ภาก็มีค่ะ กระเจียวกระเจียวเอ่อกระเจียวหวานนะคะกระเจียวบ้านนะคะกระเจียวเพชรน้ำผึ้งแล้วกระเจียวป่าพี่ภาก็มีค่ะพี่ภาไปแล้วพี่ภาไปขุดเอามา อย่าบอกใครนะเดี๋ยวพี่ภามีเยอะๆแล้วพี่ภาจะไปเอาไปขุดแล้วก็พี่ภาก็จะไปปลูกไว้ในป่าค่ะ จะจะ ที่พี่ภาเอามานะคะพี่ภาจะเอาไปคืนด้วยค่ะ จริงๆ <laughs> พี่ภาพี่ภา อ่ามีป่านะคะมีป่าตรงนี้มันเป็นเขานะคะเป็นเขาเก่าแล้วพี่ภา ก็สั่งห้ามใครจะไปทำไร่พี่ภาได้แต่ห้ามไปฟันไม้พี่ภาตอนนี้อายุยี่สิบปี ต้นเบลเลอร์เทอร์เลยค่ะ แต่ พี่ภายังไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนให้น้องๆพี่ภาอีกสองคนนะคะไม่รู้จะตกเป็นของใคร แต่ส่วนมาก คนบ้านเราเขาก็จะไม่ค่อยชอบป่านะคะเพราะว่า มันป่าไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราไปปลูกไม้เอาไว้นะคะมันมันมีต้นทะยูงเก่านะคะต้นทะยูงต้น อ่า มันมันไม่ใช่ไม้เศรษฐกิจทุกอย่างนะคะมันแต่สำหรับพี่ภานะคะ พี่ภาถ้าเกิดน้องๆเขาจะทำไร่ทำสวนใช่ไหมพี่ภาก็อยากจะให้เขาเอาที่ตรงที่มันเป็นที่ลุ่มเอ่อที่เสมอ แต่ส่วนพี่ภาเพราะว่าพี่ภา อ่า ตรงที่มันเป็นป่านะคะมันเป็นมันเป็นหินค่ะรถไถเข้าไม่ได้ค่ะ ต้นไม้มันถึงเหลือไงคะถ้าต้น ถ้าถ้ารถไถเข้าได้นะคะเขาก็คงจะทำเกลี้ยงไปแล้วล่ะค่ะ ก็พี่ภาก็เลยถือว่าเป็นโชคดีนะคะ ก็ได้ตรงนั้นแล้วพี่ภาก็จะปลูกต่อไปค่ะปลูก ปลูกให้เต็มที่เลยล่ะค่ะจะจะปลูกป่าทั้งหมดถ้าวันหนึ่งลูกๆพี่ภา โตแล้วเขายังอยากจะอยู่ที่อังกฤษเขาไม่กลับไปเมืองไทยก็ได้ค่ะเขาถือสองสัญชาติ แต่พี่ภาก็เคยเตือนกับลูกๆไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีแม่ หนูก็จะได้เห็นป่า ถึงยังไงลูกๆพี่ภาก็ไม่ไปทำไร่ไปไปทำสวนหรอกค่ะเพราะว่าเขาเรียนมาสายการเรียนเขาที่ไม่ตรงตรงนั้น ยิ่งลูกสาวพี่ภาเห็นแมงเห็นอะไรไม่ได้ร้องกรีดกราดกรีดกราด ยิ่งคนโตยิ่งหนัก แมงมุมตัวเท่าขี้ตานี่นะคะร้องบ้านแตกเลยค่ะ <laughs> แม่นะไปหาขุดบึ้ง เพื่อนๆรู้จักบึ้งไหมคะ ตัวบึ้งอะค่ะ พี่ภาไปหาขุดนะคะ เป็นเด็กๆนะคะ ไปหาขุด มันมันถ้ารังไหนมันมีแม่มันอยู่นะคะ มันจะมีใยมาปิดหน้ามันอยู่ค่ะ พี่ภาไปหาขุดนะคะ ตัวดำๆใหญ่ๆเหมือนแมงมุมนะคะ อ่าแต่เขาไม่เรียกแมงมุมนะคะเขาเรียกตัวบึ้งค่ะ โอ้โหเพื่อนเอ้ยมันค่ะ แล้วก็แมลงป่องตัวดำๆนะคะ บ้านพี่ภาเยอะจริงๆค่ะ สมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็มีนะคะ มันพี่พี่ภากลับบ้านนะลูกชายพี่ภาวิ่งไปจับมางวดดีนะมันไม่ตอดให้นะคะ มันไปมันมันไปจับมันจับเป็นด้วยนะ จับไม่ให้หางมันนั่นน่ะ มันบอกมันวิ่งมาแม่หนูจับเลยหนูดู หนูดูในทีวีเขาจับดูสิเพื่อนๆคะแมงป่องช้างนะคะ ตัวดำๆอ่ะนะคะ อันนั้นพี่ภาก็ทานนะคะ พี่ภาก็ทานเป็นนะคะ ขอชอบของบ้านๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมาอยู่เนี่ยนะคะ พี่ภาคิดถึงนะคะ เอ่อพี่ภาอยากกินแมงดาใช่ไหมคะ ไปไปเห็นในวิงหยิบนะคะเขาเอามาขาย โอ้เค็มปิดเลยค่ะ ไม่อร่อย พี่ภาชอบแมงดาค่ะ แมงดาตัวเมียที่มีไข่อยู่ในท้องนะคะอืม จริงๆแล้วเขาท้องไม่น่าไปกิน <laughs> แต่มันก็อันนี้ก็ทำฟาร์มขายนะคะ พี่ภาก็เราชีวิตชนบทนะคะ เราก็ต้อง เราก็ต้องเอาความอยู่รอดใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไปหา ไปหาเก็บหอยเก็บปูนี่ อือพี่ภาคิดถึงมากเลยค่ะ <laughs> มาอยู่ตั้งไกลแล้วยังคิดถึงนะคะ คิดถึงอยาก มีสเต็กก็ไม่อยากกินสเต็กนะคะเพื่อนๆ พี่ภาไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกินเนื้อนะคะ ไม่ค่อยกินเนื้อ แม้แต่เนื้อไก่พี่ภาก็ไม่ค่อยจะทานนะคะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คงคงจะเป็นหมูสามชั้นนะคะ ถึงอ้วนอยู่นี่ไงคะ <laughs> เอ่อ ไก่พี่ภาก็ว่ามันแห้ง พี่ภาก็ไม่ค่อยจะทานนะคะ ก็ก็ยังยังทานไก่บ้าง แต่พี่ภาชอบทานปลา อ่า แต่ปลานี่ชอบทานมานานแล้วค่ะ ปลาปลาทะเลนะคะ อ่า แล้วก็ชอบ ที่ไม่ทะเลก็ชอบนะคะเพื่อนๆ ชอบ อ่า ปลาหมอ แล้วพี่ภาก็ชอบหอยนา นานๆทานที โอ้พี่ภานั่งทานเป็นกะละมังเลยล่ะค่ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะมาอยู่นี่คิดถึงอย่างนี้นะคะ ดูสิคะ มีของกินเต็มบ้านเต็มเมือง พี่ภากลับไปคิดถึงของบ้านนอกบ้านนา เพราะว่าเราเคยทานมา ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนบ้านนอกนะ ถ้าคนในกรุงเทพก็คงจะไม่ค่อยทราบนะคะ พี่ภาก็เป็นคน เป็นคนช่างสะสมนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ภาก็ ถ้าพี่ภาแก่ตัวไปนะคะ พี่ภาก็ คงจะไม่ลำบากเท่าไหร่นะคะ เพราะพี่ภามีบ้านให้เช่า พี่ภาก็สะสม ตอนนี้ก็ได้ไปสี่หลังแล้วล่ะค่ะ พี่ภาก็พยายามสอน ตอนนี้พี่ภากำลังสอนหลานอีกคนหนึ่ง เพราะว่าพี่ภาเห็นความขยันของเขา พี่ภาก็เลยบอกว่า ไปซื้อหลังหนึ่ง ซื้อให้เขาเช่า แล้วก็เอาเงินค่าเช่าน่ะไปส่ง mortgage อีกหลังหนึ่ง เอ่อ ไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวฟังพี่ภาก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะงง แล้วพี่ภาจะมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ <coughs> เราจะรอ ให้เราถูกหวยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราต้องเริ่ม ถ้าใครนะคะ เอ่อ อย่าคิดมากกับพี่ภานะคะ แต่พี่ภาก็อยากจะเป็นทำให้เป็นวิทยาทานนะคะ เพื่อนๆไปซื้อบ้านหลังหนึ่ง นะคะ ถ้าพี่ถ้ามีเงินพอที่จะไปซื้อหลังหนึ่ง แล้วเพื่อนก็ไปให้เขาเช่าใช่ไหมคะ สมมุติว่าให้เขาเช่าหลังละ แปดพัน เอาหลังละ เอาตีต่ำๆดีกว่าตีต่ำๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าบ้านหนึ่งห้องนอนนะคะ คุณจะได้ประมาณ ห้าพันค่ะ ถ้าถ้าเป็นบ้านจัดสรรนะคะ บ้านจัดสรรที่ ที่มีส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ห้องเป็นห้องเช่านะคะ จะได้ราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะคะ รถไปรษณีย์ค่ะ แก แกมองดูพี่ภาว่าพี่ภาคุยกับใคร <laughs> ทีนี้พี่ภาก็เลย เออ พี่ภาจะแนะนำนะคะ แล้วเราก็ เอาบ้านเราน่ะไปให้เขาเช่านะคะ เพื่อนๆ เขาเช่าเราได้เงินมา ห้าพัน ใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มไปอีก สองพัน เราก็ส่งธนาคารไป เพื่อนๆคะ อีกไม่นาน คุณก็จะได้บ้านหลังที่สอง แล้วคุณก็จะทำในวิธีเดียวกัน <coughs> เอาเงินไปดาวบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วคุณก็มาทำอย่างนี้แหละ แล้วคุณจะได้ค่ะ ทำไมพี่ภาถึงกล้าบอกเพื่อนๆคะ เพราะพี่ภาทำมาแล้วค่ะ ใช่